คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการประกาศขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรงดปลูกข้าวนาปรังนะคะเนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์ภัยแล้งแต่ว่าล่าสุดทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พบว่ามีพื้นที่ปลูกข้าวเสี่ยงเสียหายกว่า ห้าแสนไร่หลังจากที่กรมชลประทานประกาศงดส่งน้ำอย่างต่อเนื่องโดยเร่งประชาสัมพันธ์ให้หันมาปลูกพืชฤดูแล้งทดแทนความเสี่ยงค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยถึงการจ้างงานในโครงการชลประทานว่าหลังจากเปิดรับสมัครจ้างแรงงานไปแล้วในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีเกษตรกรมาสมัครเข้าทำงาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนจากแผนการจ้างงานทั้งหมด สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ คนและได้เริ่มจ้างงานแล้ว สองพันสองร้อยหกสิบ คนส่วนลุ่มน้ำแม่กลองจะเริ่มประกาศรับสมัครจ้างแรงงานในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ขณะที่พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองมีการปลูกข้าวทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ไร่คาดการว่าจะมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะเสียหายคือพื้นที่ปลูกข้าวหลังวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่กรมชลประทานประกาศงดส่งน้ำนาปีต่อเนื่องและนาปรังประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ไร่ ส่วนเหตุน้ำป่าไหลหลากท่วมรางรถไฟที่จังหวัดชุมพรจนทำให้ทางชำรุดยาวกว่า สองร้อย เมตรที่บริเวณหมู่ที่ สี่ ตำบลชุมโค อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ส่งผลให้ขบวนรถไฟสายใต้ทั้งขาขึ้นขาล่องกลายเป็นอัมพาต เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เร่งระดมกำลังและเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมโดยนำหินมาอัดซ่อมทางที่ขาดล่าสุดรถไฟทุกขบวนสามารถใช้ทางสัญจรได้แล้วตามปกติ ขณะที่บ้านแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เกิดลมพายุหมุนพัดบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายกว่า สิบ หลังคาเรือนรวมถึงวัดแหลมตะลุมพุกได้รับความเสียหายเช่นกันเบื้องต้นทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เข้าตรวจสอบและสั่งให้ผู้นำท้องที่เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนพร้อมฝากเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงในช่วงนี้